อยากเป็น Elite Elite นะครับ ไม่ใช่ Idiot คนกลุ่มพิเศษของโลก คุณจะวัดจากอะไร ใช่แล้วครับ วัดจากเงินหรือว่าทรัพย์สินที่คุณมี ว่ากันว่าในโลกใบนี้มีผู้คนอยู่ราวๆ แปดพัน กว่าล้านคนทั่วโลก แต่มีคนอยู่เพียงแค่ หกแสนสามหมื่น คน หรือประมาณไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่มีเงินหรือว่ามีทรัพย์สินเกิน หนึ่งพัน ล้านบาท และนั่นทำให้กลุ่มคนเหล่านี้เป็น Ultra Wealth People หรือว่ากลุ่มบุคคลผู้มั่งคั่งเป็นพิเศษ เป็น Super Elite ของโลกครับ ทีนี้มาดูกันว่า ห้า ประเทศที่มั่งคั่งของโลก ถ้าคุณอยากจะเป็น Elite ในประเทศเหล่านี้ คุณต้องมีเงินเท่าไหร่ บอกไว้ก่อนนะครับ นี่คือ Top ไฟว์ ของ Elite ของโลกใบนี้ครับ อ้างอิงจากข้อมูลของ Business Insider มีรายงานนะครับว่าหากคุณต้องการเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุด หรือว่าเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แรกของประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา คุณจะต้องมีเงินอย่างน้อย ห้าจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณเกือบๆ สองร้อยสิบห้า ล้านบาท และอเมริกาก็ไม่ใช่ประเทศนะครับที่จำเป็นจะต้องมีเงินมากที่สุด ถ้าคุณจะอยากเป็น Elite ด้วย เพราะว่าอเมริกามีผู้คนอยู่ตั้ง สามร้อย กว่าล้านคน ข้อมูลจาก Wealth Report สองพันยี่สิบสี่ ที่มีการศึกษาโดยคุณ Knight Frank นะครับ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังบอกเลยนะครับว่านี่คือ ห้า ประเทศที่คุณจำเป็นจะต้องมีเงินมากพอสมควร ถ้าคุณอยากจะเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากร หรือเป็น Elite ของประเทศนั้นๆ อันดับหนึ่ง โมนาโกครับ นี่คือรัฐเอกราชที่เล็กเป็นอันดับสองของโลกรองจากวาติกัน และก็เป็นจุดหมายปลายทางของบรรดา Elite ทั่วโลกที่รวยและก็เกษียณ นอกจากผู้คนจะอายุยืนแล้ว ว่ากันว่าถ้าคุณอยากจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แรกที่อยู่ในโมนาโก เป็น Elite ของโมนาโก คุณจำเป็นต้องมีเงินสูงถึง สิบสองจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท อันดับสอง ลักเซมเบิร์กครับ ถ้าคุณอยากจะเป็น Elite หรือเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศลักเซมเบิร์ก ประเทศที่ผู้คนมีความสุข ประเทศที่คนร่ำรวยมากๆ คุณจะต้องมีเงินประมาณ สิบจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดหก ล้านบาท พูดง่ายๆว่าประมาณ สี่ร้อย ล้านนะคุณถึงจะเป็น Elite ของประเทศนี้ ในขณะที่อันดับสามครับ ตามมาติดๆ สวิตเซอร์แลนด์ ถ้าคุณอยากเป็น Elite หรือเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสวิตเซอร์แลนด์ คุณจำเป็นจะต้องมีเงินประมาณ แปดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามร้อยสิบห้า ล้านบาท ในขณะที่สหรัฐอเมริกาตามมาอยู่ในอันดับที่สี่นะครับ อย่างที่บอกไปแล้ว ถ้าคุณอยากจะเป็น Elite ในสหรัฐ อยากจะอยู่ในเรื่อง Gossip Girl แบบรวยๆ หรูๆ เลิศๆ เชิดๆ หยิ่งๆ คุณต้องมีเงินอย่างน้อยๆ สองร้อยสิบห้า ล้านบาท ส่วนอันดับห้า เป็นประเทศเดียวในเอเชียที่ติดอันดับนะครับ นั่นก็คือสิงคโปร์ครับ ถ้าคุณอยากจะเป็น super elite อยู่ในสิงคโปร์ คุณจะต้องมีเงินอย่างน้อยๆ ห้าจุดสองสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท คุณถึงจะเป็น Elite ในสิงคโปร์ เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในสิงคโปร์ได้ ส่วนจีนแผ่นดินใหญ่ไม่ติดอันดับนะครับ แต่ว่ากันว่าประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับสองของโลกประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนอย่างจีนแผ่นดินใหญ่นั้น ถ้าคุณมีเงินแค่ หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือมีทรัพย์สินประมาณ สามสิบห้า ล้านบาทขึ้นไป คุณก็จัดว่าเป็น elite ของคนจีนได้แล้ว เพราะว่าคนจีนส่วนใหญ่ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนที่เราเห็น เขาแค่รวยพอประมาณ แค่พออยู่ได้ แต่คนส่วนน้อยที่ว่ากันว่ามีไม่ถึง สิบสี่ ล้านคนมีเงินเกิน สามสิบห้า ล้านบาท ส่วนประเทศไทยนั้น ผมไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่ากันว่าอาจจะไม่ต้องร่ำรวยขนาดนั้น คุณก็สามารถเป็น elite ได้ เพราะพูดตรงๆ ถ้าคุณแค่มีเงินเก็บในบัญชีเกิน ห้าแสน บาท หรือมีเงินเดือนเกิน เจ็ดหมื่น บาท คุณก็ไปได้ หนึ่งหมื่น บาทจาก Digital Wallet ของรัฐบาลแล้ว ดังนั้นอยู่ในเมืองไทย ถ้าคุณมีเงินเก็บสักล้านหนึ่ง คุณก็อาจจะเป็นคนรวยแล้วก็เป็นไปได้ครับ